สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DOMO Channel นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหลังเกม Bayern Munich นะครับ ก็เช่นเคยนะ เมื่อคืนก็มีเกมนะครับ ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์แหละใช่ไหม ก็บาเยิร์นนะครับ เจอกับโวล์ฟสบวร์กนะ ซึ่งเป็นทีมที่ยังไม่แพ้ใครนะครับ ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันและสำคัญมากสำหรับบาเยิร์นเพราะว่า ถือว่าเป็นเกมนัดสุดท้ายในบ้านนะครับ และต้องพยายามชนะให้ได้เพื่อที่ว่า จะเรียกว่าไงรักษาสถิติปีนี้นะฮะไม่แพ้ใครในบ้าน อ่า สถิติสวยงามมากนะครับ ประมาณนี้ซึ่ง อ่า เราเริ่มไล่เรียงไปทีละอย่างเนาะ line up ครับเมื่อคืนนะครับ เกมของฝั่งบาเยิร์นนะ ก็จะไม่มีเลออนโกเลสกานะในทีมก็ ถือว่าเอาไปพักแล้วกันนะฮะ ไม่พร้อมนะครับ ส่วนหลายๆคนก็ไม่ได้ลงนะ อย่าง อ่ะ ใน line up เนี่ยนะครับ ก็จะเล่นเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ โกเป็น Neuer back four เนี่ยฝั่งขวาเป็นซือเล่นะครับ ฝั่งซ้ายเป็นลูกาไอนองเดสครับ เซนเตอร์เป็นอาราบากับบัวเต็งนะครับ กลาง holding ตัวเดียวเนี่ยเป็นโตริโซครับ ส่วนตัวรุกสี่คนเนี่ยใช้มุลเลอร์ โคมัน นาบรี ซาเน่ หน้าเป้าเป็นโรเบิร์ต Lewandowski นะครับ แต่ว่ามันจะต่างจากอันนี้นิดนึงนะ ถ้าพอเล่นจริงแล้วเนี่ย คือถ้าไปดูเนี่ยผมแนะนำนะเวลาดูในในในโทรทัศน์เนี่ยนะครับ มันก็จะเห็นอันนี้ เออนะแนะนำหน่อยนะ มันก็คือ average position นะครับ มันจะเทียบกันระหว่างการยืนนะครับ line up ที่ ที่มี line up อะที่แบบ line up ทางทีวีปกติกับทางขวาเนี่ยก็คือ average position ก็คือการยืนจริงๆนะขณะนั้นนะครับ ซึ่งพอยืนจริงแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า มันไม่เชิงว่า โตริโซจะเป็นกองกลาง holding คนเดียวนะ เราจะเห็นว่าจริงๆเนี่ยผมผมแคปมาก่อนวิที่มันลงมานะ จริงมุลเลอร์จะยืนต่ำกว่านี้นะนะครับก็คือเบอร์ยี่สิบห้าถูกไหม นะครับมุลเลอร์จะยืนต่ำลงมานะครับก็เหมือนกับว่าซ้ายเนี่ยเป็นซ้ายเนี่ยเป็นซาเน่อ่าขวาเป็นโคมันนะครับและกลางรุกเนี่ยเป็นแซสนาบรีนะครับก็จริงๆอะคล้ายๆเดิมแหละก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง เดิม คือผมก็คิดเหมือนกันว่า เอ๊ะวันนี้จะมาแผนไหนวะเพราะตอนแรกเหมือนเห็นว่าเอ๊ะ หรือว่าจะเล่นหลังสามคนเล่นวิงแบ็กไหมเอาอาราบาเล่นกองกลางหรือเปล่าใช่ไหมฮะก็อาจจะเป็นแบบอารมณ์แบบอะไรอะลูก้าบัวเต็งซือเล่อาราบาเล่นกลางคู่โตริโซ่อะไรเงี้ยนะฮะ หรือเปล่าสุดท้ายก็ยังเล่นแบบยังคงในโครงแผนเดิมยังคงพยายามให้มันอยู่ใน สี่ สอง สาม หนึ่ง เดิมอยู่พออยู่จนได้นะสำหรับฮันซี่ฟลิกนะเพื่อให้แบบทีมมันไม่ได้เสีย balance จนเกินไปเพราะว่าเอาจริงถ้าปล่อยโตริโซ่เล่นคนเดียวจริงๆนะ ถ้าเล่นคนเดียวตลอดทั้งเกมจริงๆนะฮะผมว่าไม่ไหวยังไงก็โดนเจาะนะฮะแต่นี่ยังพอมีมุลเลอร์เราจะเห็นสังเกตได้ว่ามุลเลอร์เนี่ยเรื่องของการเติมเกมรุกเนี่ยมันจะน้อยลงนะครับกว่าเดิมมันไม่ได้เยอะเหมือนเดิมเหมือนตอนอย่างถ้าดูใครดูครึ่งแรกเต็มๆเนี่ยนะฮะครึ่งแรกหรือว่าต้นครึ่งหลังก่อนที่จะมีการเปลี่ยนตัวเนี่ยผมว่า มุลเลอร์เนี่ยช่วยรับค่อนข้างจะเยอะนะครับกว่าเดิมนะครับก็จะปล่อยให้สามตัวบนมันเล่นกันไปนะครับตามนี้นะ ส่วนฝั่งของอ่า โวล์ฟสบวร์กนะครับก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเหมือนกันเหมือนของบาเยิร์นนะก็เป็นโกเป็นคาสติลครับแบ็กโฟเป็นเอ็มบาบูนะครับ อ่าแล้วก็พลกาซิชนะครับแล้วก็ชื่ออะไรนะลาครอสใช่ไหมลาสักอย่างนะผมลืมแล้วนะจริงๆเมื่อกี้ฟังถูกมาแล้วแต่แบบลืมอยู่ดีก็ลืมนะและแบ็กซ้ายเป็นลูซิยงนะครับกลางเป็นชาลาเกอร์กับอาโนนะครับแล้วก็ปีกขวาเป็นบาคูปีกซ้ายเป็นเบรกาโลนะครับหน้าต่ำเป็นแม็กซ์วิลเลียนฟิลิปนะครับและหน้าเป้าเป็นเวกฮอสนะครับซึ่ง ถ้าถามถึงตัวอันตรายสุดก็คือเวกฮอสแหละนะฮะแล้วก็สำคัญเลยคือว่าฟิลิปไม่ไม่ไม่มันยิงไม่ได้แล้วก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือแบบเป็นตัววิ่งเฉยๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ยิงได้เฉยเลยนะครับแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยครับ ที่ โวล์ฟสบวร์กเอามาเนี่ยที่โอลิเวอร์กลาสเนอร์เอามาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นขวาที่แข็งแกร่งเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสองคนครับเอ็มบาบูแล้วก็บาคูเนี่ยสองคนนี้เนี่ยเล่นแบ็คขวาได้ทั้งคู่อ่ามันก็จะทำให้เกมรับมันก็เลยแน่นขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับฝั่งของโวล์ฟสบวร์กนะ ซึ่งถ้าหากมองไปเนี่ย average position นะครับการยืนเนี่ยมันจะไม่เชิงว่าเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะฮะแต่มันจะเป็น สี่ สี่ สอง แบบปิดพื้นที่นะครับ จะเห็นว่าอย่างอย่างถ้าเทียบกันนะฝั่งรูปรูปซ้ายรูปขวานะครับ อย่างฝั่งแบ็คขวานะครับบาคูกับเอบาบูเนี่ยยืนใกล้กันเลยครับยืนพยายามปิดพื้นที่ซึ่งกันและกันถูกไหมฮะส่วนฝั่งซ้ายลุซิยงอ่ะบางทียืนต่ำยืนสูงแล้วแต่แต่ว่าเบคาโลเนี่ยจะยืนสูงกว่านะครับแล้วก็กลางคู่เป็นอาโนชลาเกอร์ส่วนแม็กซ์ฟิลิปนะครับกับเวกฮอสเนี่ยจะยืนใกล้กันและเวลาบีบเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ เสริมซึ่งกันและกันอ่าประมาณนั้นประมาณนั้นซึ่งทำให้เกมของโวล์ฟสบวร์กซึ่งซึ่งถือว่าทำได้ดีนะซึ่งแน่นอนครับว่าเราเข้ารูปเกมเลยนะนะครับหลังจากนี้นะ แน่นอนว่าพอมาปั๊บโอ้โหจัดซัดซะเลยครับทางด้านของแม็กซ์มิเลียนฟิลิปนะ ตั้งแต่ตอนต้นเกมนะครับ คือจริงเนี่ยสามนาทีแรกนะครับบาเยิร์นมีพอที่จะมีจังหวะในการสวนกลับได้บ้างแต่ว่า พอถึงห้านาทีครับนะครับ บอลเปิดลึกจากลุซิยงฝั่งซ้ายครับเปิดให้ทางขวาก็ต้องบอกว่าซาเน่ทำพลาดครับทำบอลหลุดไปเข้าทางเอ็มบาบูครับแล้วก็ปาดเข้าในให้แม็กฟิลิปครับยิงเข้าไปครับนาทีที่ห้านะ Neuer ที่ ขยับไปหาเสาแรกแล้วตอนที่จังหวะที่ทางด้านของเอ็มบาบูจะเปิดนะฮะ พอขยับปั๊บมันกลับมาไม่ทันครับสุดท้ายก็เลยกลายเป็น หนึ่งศูนย์ ของฝั่งโวล์ฟสบวร์กไปซะก่อนนะครับตั้งแต่ต้นเกมซึ่งถือว่าตามที่ผมเคยลงไปในเพจเนาะว่านี่ถือเป็นเกมที่หกติดต่อกันครับที่บาเยิร์นเสียประตูแรกก่อน นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันเก้า ที่ในยุคของเยอร์เกนคลินส์มันนะครับประมาณนั้นซึ่งก็ต้องบอกว่า ก็พอ Neuer นะครับกลับมาไม่ทันแล้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นประตูไปนะครับซึ่งต้องบอกว่าเกมช่วงแรกมันดูเปิดครับซึ่งผมเดานะว่า คือฝั่งโวล์ฟสบวร์กเขาเล่นตามของเขาเขาเข้าเกมได้ไวนะเพราะว่าแบบเข้าปั๊บเนี่ยมันยืนเป็นระเบียบเลยนะ สี่ สี่ สอง สี่ สอง หนึ่งเนี่ยนะครับมันยืนเป็นระเบียบเลยนะครับแต่ว่ากลับกันนะฝั่งบาเยิร์นนั่นแหละที่มันเข้าเกมไม่ค่อยได้ครับ <laughs> คือแบบเรียกไงอ่ะมันเกมมันสวนไปสวนมาคือแบบมันมีหลายครั้งที่บาเยิร์นแบบเกือบจะโดนนะทั้งลูกยิงของเบรกาโลใช่ไหมที่ได้ปั่นโล่งๆนะครับแล้วก็เกือบเข้ามั้งนะฮะแล้วก็หลายๆอย่างครับคือยังคงมีปัญหาพอสมควรนะเพราะโวล์ฟบวกนะครับเข้าเกมไวแล้วก็ยืนกันอย่างเป็นระบบระเบียบได้ค่อนข้างดีครับ คือยังมีจังหวะแบบนอกจากเบรคาโลยิงไกลใช่ไหมมีเวกฮอสหลุดเข้าไปยิงไปแล้วด้วยนะนึกว่าสองลูกไปแล้วแต่ดีล้ำหน้าเออนะ คือจริงเนี่ยรูปเกมบาเยิร์นโดยรวมก็คือแบบว่าคือกำลังแบบไล่เรียงมากำลังแบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นปั๊บเดี๋ยวตุ้มโวล์ฟบวกมีโอกาสอีกแล้วนะแบบใกล้เคียงประตูด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้แบบ เข้าเกมค่อนข้างยากนะครับซึ่งต้องชมโวล์ฟบวกครับในการเปลี่ยนพื้นที่นะตอนเจอบาเยิร์นนะครับซึ่งอย่างที่เคยเล่าไปแล้วว่าโวล์ฟบวกเป็นทีมที่เหนียวครับ และต้องจำก่อนว่าพวกเขาเนี่ยยังไม่เคยแพ้ใครในบุนเดสลีกาปีนี้นะครับฤดูกาลนี้นะครับ แต่ว่าอีกฝั่งก็ต้องติงบาเยิร์นครับในส่วนเรื่องของความสร้างสรรค์ครับในแนวรุกนะซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยผมว่ามันดูจะเดาง่ายไปหน่อยอ่านะฮะคือบอลการสร้างสรรค์บอลของคิมิชหายไปจากตรงกลางผมว่ามันส่งผลค่อนข้างเยอะนะ นะครับคืออย่างหลายๆอย่างคืออย่างเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะเห็นเกมสวนกลับของบาเยิร์นจริงนะครับ สวนกลับได้ดีจริงแต่พอไปถึงข้างหน้าก็ง่ายๆคือการออกข้างและเปิดครอสเข้าในครับแล้วอีกอย่างคือว่าแบ็คเนี่ยครับ โดยส่วนมากในเกมนี้นะ ฝั่งขวายังซือเล่เนี่ย ไม่ค่อยเติมไปเปิดไปครอสแบบปกติแบบที่ปาวาทำหรือว่าหรือว่าบูน่าซาทำนะครับ แต่ว่าฝั่งซ้ายโอเควันนี้ลูก้า เอร์นันเดสเล่นดีมากเปิดได้ดีนะครับทำได้ดีมากนะแต่ว่าฝั่งขวามันแทบจะแบบแทบจะเล่นคนเดียวก็คือโคมันนะครับเล่นคนเดียวนะครับตามนั้นนะครับ ซึ่งก็ ค่อนข้างที่จะไร้จินตนาการนะครับซึ่งถ้าถามผมนะผมว่า ถ้าถามคนที่ตัวรุกเนี่ยทั้งหมดของบาเยิร์นนะครับถ้าถามว่าเมื่อคืนเนี่ยใครที่สามารถเล่นได้ดูถูกใจที่สุดในครึ่งแรกแล้วก็เล่นได้อย่างมีจินตนาการที่สุดก็ต้องชื่นชมโคมันที่ทำได้ดีมากนะครับ จนกระทั่งครับ มาถึงประตูนะฮะบาเยิร์นเนี่ยนะครับกลับมาได้นะครับเป็น หนึ่งหนึ่ง นะนาทีที่ สี่สิบห้าบวกหนึ่งครับต้องต้องชมโคมันนะที่มีการโยกหลอกเข้าในแล้วก็เปิดตัดเข้าไปครับแล้วก็เป็น Lewandowski ได้โหม่งนะซึ่งต้องบอกว่า ทางฝั่งของโวล์ฟสบวร์กก็คือคนพลาดก็คือทางด้านของอ่าพอนกราซิชนะครับที่เป็นเซนเตอร์เนี่ยคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขาลงเล่นบุนเดสลีกาก่อนนัดเจอบาเยิร์นแค่นาทีเดียวเองครับถ้าจำไม่ผิดนะ ลงเล่นแค่นาทีเดียวครับ แล้วเขาก็เป็นคนที่พลาดในจังหวะ เล็กๆนะครับความผิดพลาดรายละเอียดเล็กน้อยเนี่ยที่ครับที่โดนบาเยิร์นลงโทษตอนท้ายครึ่งแรกเนี่ยผมว่าก็เกิดจากเขาเนี่ยที่ไม่ได้วิ่งลายตรงกับเพื่อนนะคือแบบเพื่อนคือเพื่อนคือ ยืนยืนเช็คล้ำหน้านะครับการการตัวรุกบาเยิร์นวิ่งเข้าใส่แต่ว่าตัวเขาเนี่ยยืนห้อยอยู่เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เนี่ยเลวานก็เลยไม่ล้ำหน้าสุดท้ายเป็น หนึ่งหนึ่ง นะตอนนาที สี่สิบห้าบวกหนึ่ง นะครับก็ถือว่าน่าเสียดายเพราะว่าครึ่งแรกต้องชมนะโวล์ฟสบวร์กเนี่ยคู่ควรกับการนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จริงๆนะครับอ่านะ แต่ว่าพอกลับมาครึ่งหลังครับต้องต้องต้องบอกว่าบาเยิร์นเนี่ยมาดีจริงนะเพราะว่า ไอตอนเนี่ยจังจังจังหวะยิงนะฮะ ไอหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันก็คือช่วงเวลาตอนระหว่างก่อนพักครึ่งนะครับถูกไหมแล้วไอ้ สองหนึ่ง เนี่ยมันก็มาในช่วงหลังจากกลับมาพักครึ่งแป๊บเดียวครับโอเคครับเริ่มมาเนี่ยโวล์ฟสบวร์กดูจะมีชีวิตชีวามากกว่าโดยที่พยายามทำประตูได้มากกว่าถูกไหมฮะแต่ว่ากลับมาแป๊บเดียวบาเยิร์นได้ สองหนึ่ง ครับก็ต้องชมนะจังหวะที่มุลเลอร์พยายามไปแบบ พยายามไปเอาบอลจากโวล์ฟสบวร์กมาได้อะแล้ว แล้วบอลพยายามขึ้นหน้าไปถูกไหมฮะจังหวะนั้นรู้สึกว่าจะเป็นชลาเกอร์นะครับ จ่ายบอลขึ้นไปคือแบบหนีจากมุลเลอร์มาแบบ แบบพยายามแบบสุดตัวแล้วก็แล้วก็จ่ายขึ้นหน้าไปแบบไม่ค่อยละเอียดครับสุดท้ายไปเข้าทางโบเต็งแล้วโบเต็งเนี่ยก็ต้องชมว่า เขาจ่ายบอลได้ค่อนข้างจะดีครับแล้วขึ้นหน้าไปถึง Lewandowski เลยนะครับแล้ว พอมีพื้นที่มีเวลาขนาดนั้นผมว่าเลวานก็ง่ายต่อการยิงประตูครับสุดท้ายก็ยิงเข้าไปเป็น สองหนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นประตูที่สองร้อยห้าสิบเอ็ดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับก็แน่นอนเป็นอันดับสามเป็นอยู่แล้วนะครับก็เป็นรองนะฮะแค่แกมุลเลอร์ใช่ไหม นะครับ แล้วก็ ยิงเข้าไปเรียบร้อยนะก็เป็นคนที่สามแหละที่สามารถยิงได้ระดับสองร้อยห้าสิบประตูได้ในในลีกนะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เหมือนกันสำหรับลูกนี้นะ นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยบาเยิร์นเนี่ยพยายามที่จะเอาลูกสามเพิ่มเติมนะครับ อ่ามีการดักลายล้ำหน้าใช่ไหมมีการดักลายล้ำหน้าพยายามบุกเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ต้องชมครับเพราะว่าฝั่งของโวล์ฟสบวร์กเนี่ยไม่ได้กินง่ายๆครับคือแม้ว่าโมเมนตัมบาเยิร์นจะมามากจริงๆนะผมว่าโมเมนตัมบาเยิร์นมามากพอที่จะสามารถทำประตูที่สามได้แต่ว่าโวล์ฟสบวร์กก็ยังนิ่งแล้วก็ พยายามเก็บจังหวะได้มากพอกับการป้องกันบาเยิร์นนะครับซึ่งจนกระทั่งนาทีเจ็ดสิบครับบาเยิร์นมีการเปลี่ยนตัวนะส่งเอามูเซล่าแล้วก็โลค่ามาแทนทางด้านของโตลิโซแล้วก็แซชนาบี้ครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าฝั่งบาเยิร์นเนี่ยจะมีการ มีการเปลี่ยนแปลงมันจะดูเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง มากกว่าเก่าครับจากเดิมที่มุลเลอร์มันวิ่งขึ้นวิ่งลงเนาะนะครับ เป็นกึ่งๆแบบเดี๋ยวยืน double pivot บ้างเดี๋ยวยืน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง บ้างเนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นแบบตอนนี้พอเปลี่ยนตัวปั๊บเนี่ยจะเป็น มูเซล่ากับโลค่าเนี่ยยืนคู่กันเลยครับและมูเซล่าเนี่ยวันนี้ผมต้องชมว่า พอเขาลงมาแล้วเนี่ยนะครับสามารถที่จะรักษาตำแหน่งตัวเองได้ดีขึ้นกว่าเก่าอ่านี่ผมชมมากๆเลยนะ นะครับดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยกับการพยายามแย่งบอลแล้วพยายามยืนให้มันตรงอยู่ตำแหน่งเดิมนะไม่ไม่ได้แบบขึ้นแบบขึ้นแบบที่เขาเคยขึ้นแบบก่อนหน้าเนี่ยซึ่งผมว่ามันดีมากนะส่วนฝั่งโวล์ฟสบวร์กก็มีการเปลี่ยนตัวส่ง เอาอ่าเอาบริกาโลแล้วก็บากูออกนะครับแล้วก็ส่งวิกตอร์ เจ้าวิกตอร์แล้วก็เบียเล็กลงมานะครับ ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนตามตำแหน่งนะเปลี่ยนเป็นปีกสองฝั่งนะครับตามตำแหน่งนะ แล้วก็ก่อนที่ตอนท้ายจะมีการเปลี่ยนอัพพอนกสิทธิ์ออกเจ็บใช่ไหมแล้วก็ส่งกิเลวากีลงมาซึ่งก็ หลังๆเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยที่จะมีส่วนกับเกมอะไรมากเท่าไหร่แล้วนะครับก็ต้อง ก็ต้องบอกว่าสำคัญจริงก็คือตอนท้ายแล้วนะฮะนาทีแปดสิบกว่าใช่ไหมที่ Neuer เซฟสองลูกนะครับอ่า super save ไปไอ้ลูกยิง นะครับของอ่าเบียเล็กใช่ไหมที่ยิงซัดเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วก็ลูกสองผมลูกสองผมจำไม่ได้ว่าใครแต่แบบก็หลังจากไอ้ยิงยิงลูกแรกเซฟปั๊บแล้วก็ออกหลังเป็นเตะมุมแล้วก็โดนลูกสองอีกลูกนึงนะดีที่ Neuer เซฟได้ไม่งั้นเนี่ยผมว่าวันนี้บาเยิร์นก็น่าจะเสียแต้มเหมือนกันเพราะว่า ด้วยรูปแบบการเล่นของโวล์ฟบวกนะครับดูแล้วเนี่ยมีโอกาสในการเข้าทำกับบาเยิร์นเหมือนกันนะครับอ่ะ ต่อมาครับเป็นเรื่องราวจบแล้วนะเกมวันนี้นะผมว่า เป็นเกมที่โอเคแม้ว่าจะมีการตั้งคำถามกับหลายเรื่องนะครับ ในทั้งการจัดตัวบ้างสำหรับแฟนต่างประเทศที่ผมอ่านมานะฮะ จัดตัวบ้างเราต้องการแต้มจากนี้เยอะๆแต่ว่าทำไมกลับมาเล่น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง อีกแล้วใช่ไหมแต่พอเล่นจริงๆผมว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้เชิงว่า สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หรอกมันก็ สี่ สี่ สอง หนึ่ง เดิมแหละนะครับไม่ได้เป็นปัญหามากมายนะครับตามนั้นตามนั้นนะครับ แต่สุดท้ายเราได้สามแต้มมาได้แล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่คู่ควรกับการได้สามแต้มกลับมานะครับโอเคครับหลังเกมครับไปต่อที่ฮันซี่ฟลิกครับกุนซือบาเยิร์นนะให้สัมภาษณ์ครับ ฮันซี่ฟลิกเนี่ยพูดถึงเรื่องราวมากมายครับเขาบอกว่าเราชนะมาได้นัดนี้นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เราสู้ กลับมาได้หลังจากตามมา หนึ่งศูนย์ นะครับไปก่อนและเราพยายามอย่างหนัก แต่ว่าเราต้องการที่จะชนะนั่นเป็นนั่นเป็นสัญญาณที่ดีซึ่งมันทำให้ผมพอใจอย่างมากนะครับ รวมถึงอ่ะนี่มีคนตั้งคำถามใช่ไหมครับฮันซี่ฟลิกก็พูดถึงเหมือนกันเรื่องของระบบการเล่นวันนี้นะครับ ฮันซี่ฟลิกเนี่ยบอกว่าเราต้องการจะเล่นแบบกองหลังสามคนในการ set up โดยใช้ซูเล่บัวเต็งและอาราบา นะครับลูก้าจะเล่นสูงกว่าหน่อยในริมเส้นฝั่งซ้ายส่วนมุลเลอร์ครับจะเป็น ตำแหน่งเบอร์หกที่เล่นเกมรุกอ่านะก็คือจริงๆก็คือคือให้เล่นเบอร์หกก็คือตัว holding อ่ะนะครับตัวเกมรับแต่ว่าให้เล่นรุกด้วยนะครับ เราจำเป็นต้องพยายามที่จะมีความครีเอทีฟมากกว่าเดิมในการสร้างสรรค์ระบบใหม่ๆเข้ามานะครับประมาณนี้สำหรับทางด้านของฮันซี่ฟลิกนะเรื่องของระบบนะ นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของรางวัล FIFA The Best อ่านะวันนี้นะวันที่สิบเจ็ดใช่ไหม นะครับจะมีการประกาศรางวัล FIFA The Best ที่มีทั้งกุนซือยอดเยี่ยมที่ฮันซี่ฟลิกก็เข้าชิงนะครับ อ่านักเตะยอดเยี่ยมที่เลวานก็เข้าชิงแล้วก็โกยอดเยี่ยมที่ Neuer ก็เข้าชิงนะครับซึ่ง ฝั่งของฮันซี่ฟลิกเนี่ยบอกว่านะครับ พูดถึงเลวานแล้วก็ Neuer นะฟลิกเนี่ยบอกว่าพวกเขามีคุณภาพที่ยอดเยี่ยมนะครับ โดยเฉพาะช่วงใหญ่ๆของฤดูกาลนี้นะครับเราสำเร็จได้ในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งต้องหวังว่าให้พวกเขาเนี่ยได้รางวัลในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนแหละพวกเขาเนี่ยคู่ควรอย่างมากกับรางวัลเหล่านี้นะครับอ่าตามนี้ที่ฮันซี่ฟลิกพูดไว้นะ ส่วนต่อมาก็จะมีของ Lewandowski ครับเลวานสัมภาษณ์หลังเกมนะ เลวานเนี่ยนะครับพูดถึง ในส่วนของการที่ยิงได้ครับเลวานเนี่ยบอกว่าผม happy มากที่ได้ยิงสองประตูในวันนี้นะครับและได้สามแต้มกลับมา มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ง่ายเลยสำหรับพวกเราในช่วงหลังมานี้ซึ่งหลังจากที่ผ่านช่วงเวลาซีซั่นอันยาวนานนะครับเรามีส่วนมีความฟิต อ่าแล้วก็ทั้งด้านร่างกายและเรื่องของจิตใจตอนนี้เนี่ย เกมต่อไปคือการเจอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเราต้องการที่จะชนะเช่นเดียวกันนะครับอ่าประมาณนี้สำหรับเลวานนะก็ยังคงอยากที่จะชนะต่อไปแหละสำหรับ Lewandowski นะครับ แล้วก็ฝั่งของ Neuer นะครับถูกถามถึงเรื่องราวของปัญหาเกมรับ ที่บาเยิร์นมีอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันคงแบบมองข้ามไม่ได้เนาะนะครับ Lewandowski อ่าไม่ใช่สิ Neuer ครับให้สัมภาษณ์ครับ Neuer เนี่ยบอกว่า อ่าเราเนี่ยครับเก็บ clean sheet ได้น้อยมากในช่วงหลังมันเป็นงานของผมที่ต้องพยายามเซฟให้ได้มากที่สุดเพื่อป้องกันประตูบางครั้งมันมันก็อาจจะมีแบบ detail เล็กๆนะครับที่อาจจะหายไปในการป้องกันประตูแต่ การยิงประตูในวันนี้อ่าไม่ใช่สิ การยิงประตูของคู่ต่อสู้ในวันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากแล้วก็คือชมลูกยิงของแม็กฟิลิปแหละที่มันเซฟยากนะครับ แล้วก็ปิดด้วยเรื่องราวของสถิติที่น่าชื่นชมนะ ก็ต้องบอกว่าสองอันครับก็คือของ บาเยิร์นในบ้านนะครับก็คือในบ้านเนี่ยปีสองพันยี่สิบครับบาเยิร์นนะครับ ไม่แพ้ใครนะครับในบ้านเลยนะนะครับก็คือชนะสิบแปดเสมอสามนะครับแพ้ศูนย์อ่ายอดเยี่ยมมากนะแล้วก็ ถือว่าเป็นครั้งแรกครับสำหรับบาเยิร์นนะในตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ครับที่บาเยิร์นเนี่ยไม่แพ้ใครในบ้านตลอดปีปฏิทินซึ่งถือว่าเป็นสถิติอันยอดเยี่ยมมากเลยนะครับส่วนฝั่งของ Lewandowski ครับเมื่อคืนก็ถือว่าเป็นการยิงไปแล้วสองร้อยห้าสิบเอ็ดประตูนะไม่ใช่ไม่ใช่สองร้อยห้าสิบนะ สองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับคือลูกเขาผมว่าเขาน่าจะทำเอาไว้ก่อนแหละนะใช่ไหม แล้วก็เขาก็ไม่ได้ทำสองร้อยห้าสิบเอ็ดไว้นะครับซึ่งก็เขาก็คงยังไม่ได้คิดว่าจะมีเร็วขนาดนี้เนาะนะครับประมาณนั้นนะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าครับการยิงของเลวานที่ยิงไปแล้วสองร้อยห้าสิบเอ็ดประตูครับในบุนเดสลีกาเนี่ยก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของลีกนะครับเพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยคนที่สามารถยิงแตะได้สองร้อยห้าสิบลูกนะครับมีแค่คลาสฟิชเชอร์นะครับและก็แกตมุลเลอร์ที่ยิงได้มากกว่านะครับซึ่งถือว่าเป็นสถิติอันยอดเยี่ยมนะเอาจริงคลาสฟิชเชอร์เนี่ยยิงไปแล้วสองร้อยหกสิบกว่ามั้งซึ่งเอาจริงผมว่าเลวานน่าจะมีโอกาสทำลายสถิติได้นะครับอืมประมาณนี้นะโอเคครับประมาณนี้แหละสำหรับคลิปของเรานะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังครับฝากกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะแล้วก็เพื่อไม่พลาดครับในการอัปเดตต่างๆของบาเยิร์นนะครับแล้วก็คลิปหลังเกมของเรานะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ไว้พบใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ผมโดโมต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ